ข้าวเก่าเก็บนานนับ 10 ปียังทานได้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่เอาสรุปให้ฟังครับ จากกรณีที่นายภูมิธรรมเวชยชัยครับรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับลงพื้นที่ตรวจสอบโกดังเก็บข้าวโครงการรับจำนำข้าวในสมัยรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับที่จังหวัดสุรินทร์พร้อมทั้งยืนยันนะครับว่าข้าวที่เก็บอยู่ตอนนี้เนี่ยถูกเก็บรักษาอย่างดียังสามารถรับประทานได้ถึงแม้ว่าจะเก็บมาตั้งแต่ปี 56 ปี 57 ก็ตามพร้อมทั้งบอกว่าถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องนำข้าวล็อตนี้มาระบายออกเพื่อรักษาผลประโยชน์ให้กับรัฐบาลและก็ทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ทุกคนจำก็ได้ใช่ไหมครับว่าข้าวล็อตนี้เนี่ยมันถูกเก็บมานานนับ 10 ปีแล้วหลายคนเกิดคำถามเฮ้ยข้าว10 ปีเนี่ยมันยังกินได้หรือเปล่ามาฮะเดี๋ยวมาดูข้อมูลไปทีละข้อกัน อย่างแรกเลยนะครับตามปกติแล้วเนี่ยข้าวจะถูกเก็บไว้2รูปแบบครับแบบแรกคือเก็บแบบข้าวเปลือกซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะเก็บได้นานมากๆนะครับกับอีกหนึ่งวิธีคือเก็บแบบข้าวสารก็จะสามารถเก็บแล้วก็รักษาคุณภาพได้อยู่ประมาณ 3-4 ปีด้วยกันการเก็บข้าวที่ดีนั้นต้องรักษาระดับความชื้นให้อยู่ในระดับมาตรฐานนะครับรวมถึงมีการรมควันกันมอดทุกๆ 4-6 เดือนด้วยถ้าทำวิธีการที่บอกไปนั้นครบทุกอย่างแล้วก็ถูกต้องด้วยนะครับจะสามารถเก็บข้าวได้นานถึง 4-5 ปีครับแต่ลักษณะของข้าวก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับโดยสีของข้าวเนี่ยก็อาจจะมีความเหลืองมากขึ้นนะครับ texture มันก็อาจจะเปลี่ยนไปพอหุงเสร็จแล้วมันก็อาจจะไม่ได้นุ่มนะครับรวมถึงความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของข้าวหอมมะลิไทยและยิ่งถ้าเป็นข้าวที่เก็บมานานนับ10 ปีปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าคุณภาพหลายๆอย่างหายไปอย่างแน่นอนและที่สำคัญนะครับก็อาจจะมีกลิ่นอับชื้นตามมาด้วยพอเรากินเข้าไปก็อาจจะทำให้เสียอรรถรสในการกินข้าวได้ แต่จุดที่ต้องตั้งข้อสังเกตสำหรับโครงการรับจำนำข้าวนั้นเขามีการเก็บรักษาข้าวดีมากน้อยแค่ไหนหากเก็บรักษาไม่ดีพอสิ่งที่ต้องตามมาแน่ๆก็คือ 1 เชื้อรา 2 อะฟลาท็อกซินคุณไหมฮะมันคือสารก่อมะเร็งนั่นเองนอกเหนือจากเชื้อราแล้วก็อะฟลาท็อกซินแล้วนะครับอาจจะต้องคำนึงถึงสารเคมีอื่นๆเนื่องจากมีการรมควันต่อเนื่องมานานนับ10 ปีครับแน่นอนนะครับว่าถ้าจะมีการนำข้าวจากโครงการรับจำนำข้าวออกมาจัดจำหน่ายนะครับออกสู่ตลาดกว้างเนี่ยก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบให้ชัดเจนว่ามันยังปลอดภัยจริงๆหรือเปล่าและการตรวจสอบก็ไม่ใช่แค่ตรวจเฉพาะข้าวหน้ากองด้วยมันต้องตรวจทั้งหมดครับทั้งบนกองก้นกองกลางกองท้ายกองหรือว่าหลังกองทั้งหมดต้องมีการสุ่มตรวจอย่างทั่วถึงเพราะว่าข้าวแต่ละส่วนก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปครับ เอาเป็นว่าจากข้อมูลที่ผมพูดไปนั้นคุณผู้ชมตัดสินใจเองแล้วกันว่าข้าวเก่าเก็บนานนับ10 ปีเนี่ยคุณผู้ชมจะทานกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นผมเนี่ยก็ขอไม่เสี่ยงแล้วกันขออนุญาตทานเป็นข้าวใหม่นะฮะ มีกลับไหม